ปิดฉากความรัก 20 ปี ธัญญ่าเป๊กสัณณ์ชัย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่กับคู่นี้ ล่าสุดธัญญ่าธัญญาเรศออกมาประกาศลดสถานะความสัมพันธ์ เหลือแค่สถานะพ่อกับแม่ของลูกเท่านั้น กับเป๊กสัณณ์ชัยสามี เรียกว่าท่ามกลางคนบันเทิงแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจเนืองแน่น โดยล่าสุด 1 พฤศจิกายน 2568 อินสตาแกรมของธัญญ่าธัญญาเรศ ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ลดสถานะเป็นแค่พ่อกับแม่ของลูกนะคะ ลูกไม่ติดอะไร ร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะ พร้อมกับลงแคปชั่นระบุว่า 20 ปีบริบูรณ์ เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวของธัญญ่าธัญญาเรศท่ามกลางเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิง และ FC แฟนคลับ ต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่ ล่าสุดธัญญาเรศก็ออกมาประกาศลดสถานะ ความสัมพันธ์กับเป๊กสัณณ์ชัยแล้วเรียบร้อย กับเส้นทางความรักที่ทั้งคู่คบหากันมา 20 ปีบริบูรณ์ ล่าสุดก็เหลือแค่ทำหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ให้กับน้องลีย่าเท่านั้น